องค์เอ๋ยเปรียเนียงองค์เอ๋ยทรงงามหนอ ละอองค์เอ๋ยเปรียเนียงโสมาทรงงามหนอ ก็จุตินกกายาละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา ละอเอ๋ย ในคลา ลือสีเทพสามตา อันเชิญ นาคา องอาคินตยาเส น อันเชิญ นาคา องอาคินตยาเสน พระเอ เปรียเนียงทรงงามดังนิมิตน้อ
กินโลดกินโลด หิวกินง่วงให้นอน
องค์เอ๋ยบารมีในองค์
ก็พี่น้องหนีหมดแล้ววัน
ทรงฤทธิ์นอ
เหลืออยู่10 คน
ละอองค์เอ๋ยบารมีองค์เอ๋ยทรงฤทธิ์น อย่อประเกียรตินอเปรียเนียงองค์เอ๋ย ทรงเพียร แดนเมียนนอเมืองคอม ยอน้อม มาลา บูชานอห่มหอม จอมไทย วรมัน ราชันนอโคโบ น จอมไทย วรมัน ราชันนอ โคบน อายา เปรียเนียงโสมาโมดอนเฮยนาเอ เมียนบนยาที่การผู้เจียคนเจ้า รวมคเนียและท่าโมเอยอันจืนคนเจ้ารวมคเนียและท่าโมเอยอันจืน โมเวยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือเอ โมเวยอันจืนยิ่งรวมคเนียลำลือดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโสมา ดอกตือ บารเมยเปรียเนียงองโส มา
โอ้ลมมาไข่แน่ละ
สาธุสาธุขยมลึกใดมาเรียมดอกประนมสัมปรวก เปรียเนียงโสมาสีวิกาเทวนาคเทวี ระลึกกึดดอนตีบเทวาปรเมยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แดนเมียนฤทธิ์ดอกตื้อ ต้องออกโมประสดประสาทวิเจียอ้อยโกนอ้อยเจ้า ต้องหมดคเนียขยมสมบารเมยครูบาอาจารย์เจาะโมจุยคุ้มครองขยมหอง พระบืออ้อยสนอสกตรูนสุขเพียบละออกึดดอนอ้อยสมปรารถนาสมอันจืนเจาะมเรือมริงอ้อยสรูน
เอาบัดนี้ ไปมา ไปนี้หมดแล้วไหม ที่แรกมีอยู่50เอาไปมาเลย แสดงว่าเน็ตมันหลุดดิเนาะ สัญญาณหลุดดิ เน็ตบ่เสถียร
ขอทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
มาไปพี่น้องมาไป
เอาพี่น้องเตรียมตัวเด้อครับเตรียมตัว
นิมนต์เด้อจ้า
โอ้ยทาง YouTube เป็นยังไงเนาะครับ คือหายไปหมดแล้วเนาะ
มาไปพี่น้อง มาไปพี่น้องมา นิมนต์นะจ้าเด้อนิมนต์เด้อ ฟังเบามาเนาะ 5 มามา 050 00
นี่ได้โฮม ปากจับปาก
เออ ตรงนี้แหละ
แคปหน้าจอไว้นำครับพี่น้องสี่ใครเดี๋ยวไปทางพุ่นครับบัดนี้โอ้ยพี่น้องทาง YouTube นี้หมดแล้ว
ชี้แจง
ทางเพจก็มีเขามามั่งไปมั่งนะครับ
บ่มันมี
เอา
เดี๋ยวเกตูสิ
จังสี่ก็เห็นดอกเนาะ
เบิกทรัพย์เขาชี้แจงก่อนเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง แจงจังสีล่ำต่อเนาะยังบ่ทันได้เบิด จังล่ำ อัน
เขียนเลขทูปลงให้แน่เบิกทรัพย์
050นะ เมื่อกี้กล้าบอกว่า505
เลขทูปบ่
แม่น050
050
จ้า เลขตัวนี้นะเบิกทราบอุ๊บใบได้โดนแล้ว เพราะว่ามันคักอีหลีคักแบบ19อ่ะ ไปอักซื้อซันเด้เดี๋ยวนี้ได้บ่บอกผู้ใด
ไหนล่ะเบิกทรัพย์อักซื้ออยู่ไสเดี๋ยวนี้
โดนแล้ว ยุบ
มาแล้ว
เลขอักซื้อ
มาเด้อพ่อเฮีย
เลขอักซื้อ
จานใหญ่มาแล้ว
ข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ข่อยโลแล่นน้ำมันใบกระดาษเจ้าอยู่จนข่อยสิล่มผู้นี้เดี๋ยวนี้ เจ้าเป็นจังไดมาจังไดก่อนยกค่ะแม่
ตัวนี้นะ พันคูณพันตัวนี้นะสิเว้าให้ฟัง 290
ว่าเอาว่า
290พันคูณพัน
เดี๋ยวคนก็หันมาดอก
อันเลยขอเมื่อนั้นเสียงเลขมี2596ปล่อยเลขเล่าไปเนาะงวดที่ปล่อยมันบ่ออกมาออกที่หลังหา96นะ
อืม
ก็เลยว่า96สิมาบ่เนาะนี่ให้เป็นตัวร่องไว้เนาะค่ะ ปูเอ้ยว่าสั้น2596นี่ลูกสิเสียงเลขกันสิออกตัวใดให้มาเขียนให้ลูกเด้อลูกมักให้เขียนให้ลูกจะแม่นโง่หลายอย่าให้ตีเด้อเลยว่าจั่งซี้ ตกกลางคืนมาเขียนโพดเขียนโพดเขียนอีหลี
อืม
เขียนใส่เทิงท้องฟ้าเทิงขี่ฟ้าพุ่นแหมฝันว่าไปยืนเบิ้งขี่ฟ้า เอาลงก่อนเนาะฝันว่าไปยืนเบิ้งขี่ฟ้าเพื่อนได้เขียนเลขไว้สั้นแรกน่ะ290ข้างล่างน่ะ25ตัวสุดท้ายนี่เป็นเลขไทย96 96นี่สิออกบ่ว่าสั้น เฮาว่า290แต่มีผู้หญิงมาคัดค้านสงสัยผีแม่หมายมีแต่ผู้หญิงเบิดบ้านแหม มันบ่แม่นมันเป็น260เพิ่นว่า เอาเลยกลับไว้ตัวน้อยๆสำหรับผู้ใดมัก260แต่เบิกทราบจับ290มันมึงเกิ่งมันเห็นคักเห็นแบบ19เลย290ล่าง25ตัวรอง96มิโซนี่ฟันน่ะนะ เพิ่นให้มาโดนแล้วก็เลยว่าลูกกำลังเฮ็ดกำลังสร้างลูกสิขอสามโตคันถือ
ใส่ละตัวเมืองเกื้องเจ้า
290นี่แล้ว
290
มึงเกิ่งจังซี่ล่ะ
หันไปทั้งคนก่อน เจ้าได้ไปเบิกเจ้าได้หลายแล้วบ่เบิกทรัพย์
เอ อก็จังสั้นนะแม่ เออ
พันคูณพัน
พันคูณพัน
แมน
พันคูณพัน
ข่อยคือซื้อร้อยคูณร้อยนี่
เห็นบ่
พันคูณพันพี่น้อง
เจ้าหมุนไปทางนั้นเร็วๆแล้วมาทางพี่มาหยุดจึกเด้อ
จ้า
290ก็เอาร้อยคูณร้อยหนึ่ง เนาะ
ค่อยหมุนหม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยุ
น
290มันคือกันใกล้บ้านเลขที่ข่อยแท้
นั่น
ป้ายขาวป้ายขาวให้ห้า
ป้ายขาวข่อยมาเมื่อนี้ก็190
นั่น
ปาดทั่ว
ขอ
ข่อยสิบ่จัดหนักซะบ่
นิ่งๆสักพักหนึ่งเด้ อ
ป้ายแดง206
พี่น้องเห็นบ่เนาะ290ครับ
คือมาตรงคักแต่ข่อยสิบ่จัดหนักซะบ่
จัดเลยมองเจ้าสิได้เงิน
โดนโดนฟันเป็นตัวเทีย
ว่า
มักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้อง
แยกมาอีกแน่ข่อยเขียนบ่ทันหมด 260ปีนหัว
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุด
ไอ้วงกลมตัว 52 ก็ 25
คลิปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สองหามันชัดแต่ว่า 96มันบ่ชัด
บ่
แต่ว่า290น่ะชัด
259637มาจังไดเนาะ
37ต่องวดค่ะ
โอ้ต่องวดพี่น้อง
ก็สิว่าข่อยมัก พี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปไลฟ์สดมื้อที่แปวปูมา
ก็อันตัวร่องอีกตัวหนึ่งเด้อแต่สิว่าบอกบ่เบิด
เลขตัวนี้ละ 290นี่ละ
65นี่ก็เป็นร่องสำหรับผู้ซื้อบ่ได้บางตัวก็อันคือกันเด้65นี่เป็นตัวร่องฝันว่าเขามาตียาอายุ 65
เอาพี่น้องเบิ่งตามนี้นะครับ ตัวเลขนะครับเบิ่งหนึ่งตัวใหญ่ๆเพิ่นในเบิกทรัพย์เพิ่นจุดอยู่พุ่นแต่อันนี้
แต่ว่าตัวเป็นตัวนี่มักตัวนี้เด้อค่ะเด้อ
ของพศตัวเล็กแต่มีครบทุกตัว
แห้งตัวนั้นบ่ครับ
290 นี่บ่
นะครับครบแล้ว
โอ้ยมันมึงเกิ่งอยู่เทิงสีฟ้าพุ่นเนาะ
พี่น้องไปพิจารณาเอาครับ
เลยล่ะเนาะ
เลขอยู่เทิงฟ้าก็ยังว่าเลขเทิงฟ้าพุ่นเนาะฝันเห็นคัก
บ่ ล้านคูณล้านซะบ่เนาะบาท
เลขรถ
ให้รวยรวยรวย
สาธุ สาธุ
เอาแยกมาทางนี้เนี่ย เอาไปน้องแคปหน้าจอเลยนะครับ